สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมอนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมอนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหน่วย สิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆหรือยังคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูก็ยังมีบทเพลง สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ไม่เติบโตไม่งอกงาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
สำหรับสาระการเรียนรู้ในหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ หนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความหมายของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สอง ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ สาม ประเภทของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ สี่ ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ และ ห้า การอนุรักษ์และการดูแลรักษาสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับในวันแรกนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องความหมายและลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตกันนะคะเด็กๆ ความหมายของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถดำรงชีวิตได้ค่ะ และก็ต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์ได้นั่นเองค่ะเด็กๆส่วนลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ สามารถหายใจได้ กินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เจริญเติบโตได้ มีลูกหลานได้ ตอบสนองสิ่งต่างๆ และขับถ่ายได้นั่นเองนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น คนเรานะคะ แล้วก็พืชต้นไม้ชนิดต่างๆ แล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนความหมายของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ คือสิ่งที่ไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่สามารถหายใจได้ ไม่สามารถเคลื่อนไหว และไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ หายใจไม่ได้นะคะ กินอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ และเคลื่อนที่เองไม่ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโตและไม่มีการสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ยังไม่ตอบสนองสิ่งต่างๆด้วยนะคะ นี่คือลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่น บ้านนะคะ ตึก เครื่องบิน รถยนต์ ของเล่น โต๊ะ เก้าอี้ แบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องประเภทของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ แยกออกเป็นสองอย่างนะคะเด็กๆ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ และสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ เช่นตัวเราเองนั่นเองนะคะเด็กๆ มนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นั่นก็คือพืชหรือต้นไม้ชนิดต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็ประเภทของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆก็แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันนะคะ คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น บ้านนะคะ รถ เครื่องบิน ของเล่นที่เด็กๆเล่นต่างๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียนของเรานี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เด็กๆ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆ เช่น พระอาทิตย์ ภูเขา น้ำตก ก้อนหิน แบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ เด็กๆ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน ต่างมีประโยชน์เกื้อกูลต่อกัน สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตบางประเภทมีโทษต่อมนุษย์ เราควรระมัดระวังในการใช้งานด้วยนะคะ ยกตัวอย่างประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆ เช่นนะคะ ประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงนะคะ เราเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อเป็นอาหาร เลี้ยงไว้เพื่อใช้งาน เลี้ยงไว้เพื่อดูเล่น และโทษของสัตว์นะคะ ก็จะนำพาเชื้อโรคมาสู่มนุษย์นะคะ แล้วก็ทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดภูมิแพ้นะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะทำร้ายร่างกายมนุษย์เราได้นะคะ เด็กๆ ส่วนประโยชน์และโทษของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์นะคะ ประโยชน์ของรถยนต์ก็คือนำพาเราไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะคะ ถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วประหยัดเวลาด้วยนะคะ เด็กๆ ส่วนโทษนะคะ เช่น ถ้ารถยนต์เราขับเร็วเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์และการดูแลรักษาสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆ การดูแลรักษาสิ่งมีชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเด็กๆเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวแบบนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ควรดูแลรักษาโดยการทำความสะอาด อาบน้ำให้สุนัข อาบน้ำให้แมว ให้อาหารแมว แล้วก็เวลาที่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ไม่สบายเราก็ควรพาไปรักษานะคะ เด็กๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนวิธีการดูแลรักษาสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างเช่นนะคะ รถยนต์และบ้านนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆใช้งานบ้านและรถยนต์ของเราเยอะๆนะคะ เราก็ต้องมีการซ่อมบำรุงนะคะ เราก็จะต้องดูแลรถยนต์ของเรานะคะ โดยการที่นำรถยนต์ไปเช็คสภาพที่ศูนย์รถยนต์นะคะ หรือบ้านของเรานะคะ เมื่อใช้งานไปนานๆนะคะ เราจะต้องรู้จักตรวจสอบนะคะ และซ่อมแซมบ้านของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างให้เด็กๆเห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ เช่น การดูแลรักษาธรรมชาตินะคะ หรือป่าไม้ของเรานะคะ เด็กๆไม่ควรตัดไม้ทำลายป่านะคะ ไม่ควรเอาขยะทิ้งลงแม่น้ำนะคะ และเด็กๆควรที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนั่นเองค่ะเด็กๆ
เกมสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิต เฉลย ขอไข่ ต้นไม้และพืชต่างๆ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ หายใจได้ ขับถ่ายได้ และขยายพันธุ์ได้ ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เฉลย คอควาย คอมพิวเตอร์เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ กินอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ และขยายพันธุ์ไม่ได้ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตและหายใจได้ เฉลย กอไก่ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถหายใจได้ โดยหายใจทางปากใบนั่นเอง ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตและสืบพันธุ์ได้ เฉลย คอควาย สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์ได้ กินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนที่เองได้ และขับถ่ายได้ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินอาหารได้ เฉลย หมีแพนด้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถกินอาหารได้ ขับถ่ายได้ เคลื่อนที่เองได้ หายใจได้ และสืบพันธุ์ได้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะสำหรับสัปดาห์นี้ เด็กๆจ๋าเด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ